สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CABAL Mobile Infinite Combo นะครับอยู่กับซีรีส์ลุ้นของยามเช้า EP ที่ 52 แล้วนะครับและเช่นเคยเราจะเปิดกล่องลอยกระทงด้วยนะครับ วันนี้ 190 ครบทุกตัวแล้วนะครับแล้วก็มีอะไรจะมาเล่าให้ฟังด้วย <laughs> เมื่อวานลงนิกไป 5 จอนะครับ 2 จอที่ทำมาล่าสุดก็ใช้ประดับเคนตะลงนะจะบอกว่า 50 0วันเดียวมีอยู่จริงนะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าโอ้โหทำตัว190ลงนิกนี่แบบ รวยชิบหายไปว่าแน่นอนนะลงได้วันละ5ตัววันละ50รอบนะ ที่ไหนได้นะเสียเจมทิ้งวันละ 30,000 นะ <laughs> โอ้โหศูนย์มา3วันแล้วนะ โอ้ my god ไปลุ้นของกันนะ ตอนนี้มีคุมไฟแลนะครับ ไฟแล500เจมนะครับแลมาก นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ไปนะครับ ออกเลย เพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าทำไมเราไม่รีรอบดันเพื่อที่จะเลือกตัวละครใหม่ จะได้มาเข้าดันใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ หลายคนสงสัยแล้วก็มี inbox มาถามด้วย <laughs> คือผมไม่อยากเลือกตัวละครใหม่เพราะว่า มันบอทข้ามคืนมันจะได้ใส่ sub part ใหม่นะครับขี้เกียจไปตัดคลิปไม่ใช่อะไรหรอกแค่นั้นเลยเหตุผล ขี้เกียจไปตัดคลิปนะ <laughs> อันนี้ไปบอทอะไรเมื่อวานนะ ไปบอทแพนเดโมเนียมมาเมื่อวานไปบอทนิกกันแหละนะครับได้มา2กล่องเนาะ กล่อง แดงได้มา21นะครับกล่องฟ้าได้มา2กล่องฟ้าเละนะครับไม่มีอะไร ดูกล่องแดงนี่ที่ลุ้นเยอะๆเนี่ย21กล่องนะ ไป โอ้โหเช่นเคยนะ เอาจริงมันแบบว่า <laughs> มันไม่มีอะไรดีๆเลยอะ คือถ้าไม่มีใบ มันก็ไม่มีอะไรเลยป้ากล่องแดง เดี๋ยวน่าจะได้ไปบอทบอลเขียวหมดแล้วแหละวันนี้นะครับเพราะว่ามันน่าจะลงได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เปิด กล่อง ไฟเวิร์ก ทุกตัวเลยนะครับ ไป ID ที่2พอผมรู้สึกว่ากล่องนี้มันไม่ได้อะไร อย่างน้อยถ้าเป็นกล่องไฟเวิร์กก็ แรน้อยสุดก็เป็นกล่องประดับนะได้ลุ้นประดับ ผมว่ามันก็ยัง พอได้ลุ้นกว่า เป็นกล่องไอเนี่ย ของมูนไลท์มันไม่ได้ลุ้นอะไรเลยไม่มีอะไรลุ้นเลยนะ ใบนี้ก็คงจะไม่มีหรอก ไรเขียวอันนึงนะครับ ก็ลูน ที่ ราคา300ฮะ ไป ลอยกระทง คือผมลืมไปเปิดดูด้วยแล้วว่ามันมีของอะไรให้ลุ้นบ้าง จำไม่ได้เลยเพราะว่า อ่านครั้งเดียวตอนก่อนแพทจาบอะเราก็ไม่ได้อ่านอีกเลยนะครับ มาแล้วนะครับ มา กล่องมูนไลท์ก่อน ไม่ใช่กล่องไฟเวิร์กอันนี้กล่องมูนไลท์27กล่องดูนะเปิดเยอะขนาดนี้จะมีอะไรให้แบบ รู้สึกว้าวหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าเยอะมากเลย27กล่องเนี่ย วันหนึ่งอะ เพราะมันหาได้แค่นี้แหละผมบอททั้งวัน ดูดิโอ้โหมันน่าท้ออะทุกคน มันควรจะมีอะไรที่แบบ ขายได้หน่อยนะ มันรับประทานหินแดงเราไปเกือบ100เลย27กล่องเนี่ย โอ้โหไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะครับ เรียบร้อย ผ่านไปครับ จอที่3พอเปิดกล่องไฟเวิร์กนี่ พอได้ลุ้นนะพอได้ลุ้น โอ้โหนี่ได้10กล่องเองนะ โอ้โห เอาจริงนะกำไรเขียวดูมัน drop ยากขึ้นนะ <laughs> ดูมัน drop ยากขึ้นนะ คือข้ามวันข้ามคืนนะเพื่อน เมื่อวานจำได้ว่า ID เนี้ย drop วงหนึ่งตอนกลางวัน กลางคืนไม่ drop เลย โอ้ my god มันยากเย็นแสนเข็ญอะไรขนาดนี้วะ กำไรอันละ 3,000 เองนะ นี่ชีวิตจะให้เรา drop แค่หินนี่หรอ เดี๋ยวผมน่าจะได้แบบว่าเปลี่ยนไปบอทบอลส้มแทนนะ <laughs> บอทเอา ALZ ไปขายแทนนะ เพราะว่าบอทหาของขายไม่ได้อะไรเลยนอกจากหิน จริงๆนะมันย่ำแย่มากเลย rate drop เนี่ย เดี๋ยวทุกคนก็เห็นว่าผมแบบเปิดให้ดูทุกวันอะมันไม่มีอะไรเลยอะ บ่นนะวันนี้บ่นเยอะจังวะ มันไม่ได้จริงๆนะคือทุกคนที่บอทเหมือนผมมันก็จะแบบรู้สึกเหมือนกันแหละเฮ้ย มันแบบ วันหนึ่งอะลงดันเป็นร้อยๆรอบอะมันไม่ได้เลยอะ มันเกินไปปะ แล้ว100รอบนี่คูณ5นะ5จอนะ แล้วมันแบบ ไม่ได้อะมันต้องรู้สึกยังไงวะ มันไม่ได้ของดีเลยอะของดีๆที่เป็นแบบเจาะแดงเจาะขาวไม่เคยได้ไม่เคยแบบเห็นออกในคลิปเลยว่าเฮ้ยเนี่ยวันเนี้ย เปิดได้วะ ทำมาแบบกี่ EP เลยวะ 50 กว่า EP ตีกลมๆไป EP หนึ่งเนี่ย ไม่ EP หนึ่งแหละ 5 จอเนี่ย วันหนึ่งอ่ะผมลง บอลเขียวจอละ 50 โดยเฉลี่ยนะต่อวัน 2 จอก็ 100 บอลส้มเนี่ยจอละ100 กว่า 2 จอก็ 200 กว่า รวมเป็น 300 กว่าไอ้หลักอีก วันหนึ่ง100 กว่า วันหนึ่งผมลงดัน 400 กว่ารอบนะ 400 กว่ารอบต่อวัน ต่อวันนี่2 เดือน 4 32 เดือนละ 1,200 2 เดือน 2,400 โอ้โห ไม่ใช่ดิ ผมคำนวณผิดปะวะ <laughs> มัวแหละ 400 400 คูณ 30 12,000 ไอ้เหี้ย 12,000 12,000 ต่อเดือน 24,000 2 เดือนไอ้เหี้ยประมาณ 30,000 รอบตีกลมไป เพราะไอดีหลังลงได้เยอะนะ 30,000 รอบ ไม่มีเจาะข่าวให้ตะวงดิ ไม่มีเจาะข่าวให้แต่เม็ดเดียว โอ้โห วันนี้ทำไมมันมาเวแบบ มาเวตัดพ้อยังเลยวะ <laughs> มันมาตรงนี้ยังไงได้ยังไงก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะ ขอบ่นหน่อยขอบ่นหน่อยแล้วกันนะ ถามว่าเล่นไหมก็เล่นเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ เรามันคนไทยหัวใจคาบาวอยู่แล้ว ได้ขนเงินมาหนึ่งนะ 2,000 เดี๋ยวก็ตีแตก มันไม่ใช่ไอดีหลักอาจจะไม่ตีอาจจะโยนฝากไปนะ เนี่ย ของ มีวันนะครับ ไอดีสุดท้ายแล้วครับไอดีหลัก รูนปฏิเสธ ATC ไม่มีราคานะครับ แล้วก็ ยัดไปยัดสมุดไป หัว FS 36ไม่แน่ใจมีราคาหรือเปล่า ใบขี้นะครับโอเคนะครับสำหรับ วันนี้ของก็เน่า เดี๋ยวลืมเปิดของ ลืมเปิดกล่องลอยกระทงไอดีหลัก มีกี่อันวะเนี่ย52อันนี้10กล่องรู้สึก drop น้อยลงด้วยปะเนี่ย ไปลุย10กล่องสุดท้ายนะครับ แยกย้ายสำหรับ EP นี้ เรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรนะมีแหวนวันเกิดมา2วง พอได้ใส่บอทวันต่อไป <laughs> โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ่นเยอะมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเปิดให้ลุ้นให้ดูใหม่แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบดูขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมทุกๆ EP ที่ผ่านมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ